สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น NISSAN ALMERA นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง อี ตัว Sportech นะครับ ตัวรถผลิตปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาจอดใหม่เลยวันนี้นะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ สภาพใหม่มากนะครับ คันนี้ผมหาตำหนิไม่เจอเลยนะครับ สภาพดีแล้วก็สวยแล้วก็สภาพใหม่เลยละครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ โคมไฟก็ดูสวยใสนะครับ ยังสะอาดอยู่นะฮะ มีไฟตัดหมอกติดมาให้ด้วยนะครับผม มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวล้อนะครับ เป็นล้อแม็กของเดิมติดจากโรงงานมานะครับ ตัวล้อแม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยด้วยนะครับ สภาพดีมากนะครับผม ตัวกระจกข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะครับ นี่ครับ สีเทานะครับ เงาอ่าสภาพเนี่ยฉ่ำๆเงาๆนะฮะ อันนี้เห็นเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวโลโก้มีติดมาครบเลยนะครับ ตัวกันชนนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยติดมาด้วยนะครับผม โคมไฟทั้งสองข้างเนี่ยยังดูสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ มาเปิดดูข้างในกันบ้างนะครับ
ก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
คันนี้นะครับภายในเปิดมานะครับจะเป็นสีดำนะฮะ
มีคนเดินทางเข้าไปที่สปปลาวนะคะกว่าสองแสนสองหมื่นคน
ก็แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าคันทาร่านะครับ
และอย่างคนที่เป็นผู้ประกอบการเจ้าของที่พักในหลวงพระบางก็บอกว่าในช่วงวันหยุดยาวอ่ะ
อ่าไม่ใช่คันทาร่านะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนไทยกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็วิทยุนะครับแอร์ของเดิม ติดรถมานะครับ หัวเกียร์นี่ยังดูสภาพสวยอยู่เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ
เยอะมากเยอะมากนะคะซึ่งเราก็ คือเขาก็แหมดีใจอะเนาะเพราะว่ากว่าจะได้เปิดเออก็
ก็ ตัวเบาะเนี่ยยังดูสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ
เปิดเงียบทันที
ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาดแน่นอนนะฮะ
เป้เข้าใจ
เป้เข้าใจ
ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบหนังนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่ร่องไม่ขาดนะครับสภาพดีสภาพใหม่มากนะครับคันนี้สภาพสวยจริงๆนะครับ
เข้าใจอารมณ์นั้นดีนะคะเพราะฉะนั้นก็คนที่เรื่องนี้โดยเฉพาะช่วงวันหยุดไม่นาน นะคะก็อยากได้ไปพักผ่อนกันนะคะอุ้ยหลวงพระบางก็เป็นอีกหนึ่งโลก
ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หกหมื่นสามพันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ
ก่อนหน้านั้นก่อนที่โควิดจะมาก็เนี่ย มีโอกาสแวะไปหลวงพระบางอะนะ ก็สวยงามดีนะขึ้นชมเรื่องของ
ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ หรือสนใจนะครับ
อันนี้ชอบแนวๆนั้นจะได้
รถไซส์เล็กประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่อง พันสอง นะครับ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับ
มันก็ยังมีอีกหลายที่นะคะที่ที่
ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะฮะ
ก็คึกคักในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เครดิตดีจากไฟแนนซ์ให้เต็มนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ